เพียงแต่พวกเรารู้ตามที่มันเป็นเนี่ย เห็นเสียงมันก็เป็นของมันอยู่อย่างเนี้ย เป็นอะไรบางอย่างของมันอยู่อย่างเนี้ย ไอ้ที่รู้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ มันรู้ทันรู้ไม่ทันมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น ความคิดมันก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันก็อยากกินทุเรียน มันก็ปรากฏเป็นอาการอยากกินทุเรียนภาพทุเรียนก็ปรากฏ แล้วมันก็หายไปสลายไป สักพักหนึ่งมันก็อยากนอน สักพักหนึ่งมันก็อยากที่จะไปเที่ยวห้าง สักพักหนึ่งมันก็อยากจะซื้อ มีดปังตอ สักพักหนึ่งมันก็อยากซื้อ ปลาร้ามากิน เนี่ยมันก็เป็นอาการที่มันปรากฏแล้วมันก็หายไปความคิดแต่ละขณะขณะ พวกเราจะไปเอาอะไรกับของพันนี้ล่ะ มันก็ปรากฏแล้วไม่ใช่เหรอ มันก็สลายไปแล้วไม่ใช่เหรอ